รายชื่อคุณครูผู้ฝึกสอนนะครับ คุณครูสรัญญาโกสุมา นายชัชวัฒน์เพชรแก้วนะครับ และหลังจากนั้นเป็นวงดุริยางค์โรงเรียนคลองลานวิทยานะครับ ผู้ฝึกสอนนะครับ คุณครูปรินกระต่ายทองนะครับ สำหรับผู้ถือป้ายโรงเรียนนะครับ นายณัฐพลดีสุข นางสาวเอมิยาจูมโสดานะครับ ผู้ถือธงโรงเรียนนะครับ นายชาคริตแสงรุ้งนะครับ
Bonjour.
ปองชู สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านคณะกรรมการผู้มีเกียรติและผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พวกเราชาวสีส้ม
โยธกาปีตาพร
พร้อมจะอวดโฉมความยิ่งใหญ่อลังการของชาวยุโรเปียนแล้วครับ โดยขบวนพาเหรดของเรานะครับ มีความหรูหราหมาเห่า สวยงามและคงคอนเซปต์ความเป็นยุโรปไว้ด้วยกัน
นำโดยผู้ถือป้ายสีส้มของเรา นางสาวสิริวัลลิทอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งธงสีนำโดยนายกฤตินทิมา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ป้ายโยธกานำโดย นายพัฒนครแสงสร้อย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับห้าและนางสาวทิติพรแก้วถิ่นดง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง พานพุ่มนำโดยนายณัฐพลแสงจันทร์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองและนางสาวกุลนันท์จับปา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสาม
พร้อมด้วยตัวตลกขนาบทั้งสองตัว บอกเลยนะครับว่าสีส้มวันนี้เราจัดใหญ่จัดเต็มสวยปังทุกชุดแน่นอนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นม้าลากนะครับ ได้แก่
นายอินทัชเบ้าที่ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับห้าค่ะ
ตามมาติดๆนะครับ จะเป็นทหารม้าและก็นักรบนะครับ บอกเลยว่าเดินนำหน้าควีนมานะครับ ออร่าของควีนนี้จึ้งเต็มสิบให้ล้านเลยนะครับ ควีนของเรามีนามว่าอะไรครับพี่แอมมี่
ควีนของเรานะคะมีนามว่านางสาวรุ่งวรารีบัวผัน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งค่ะพี่มอส ควีนของเรานะคะเป็นควีนแห่งอาณาจักรโยธกาค่ะ สวยเลิศปัง ออร่านี่กระแทกตาสุดๆเลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นคนถือโคมและหัวฟักทองค่ะ
หัวฟักทองนี่จะเป็นเทศกาลฮาโลวีนนะครับ จัดขึ้นในยุโรปนะครับ ทุกๆ สิ้นเดือนตุลาคมนะครับ เป็นเทศกาลที่มันมากเลยนะครับ บอกเลยว่าน่ากลัวจนขนหัวลุกเลยแหละครับ
และต่อไปนะคะทุกคนจะต้องระวังตัวค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยมีนักบวชพระเยซูและมีแม่มดค่ะ ทุกคนจะต้องระวังแม่มดไว้ให้ดีนะคะ เพราะแม่มดเนี่ยจะร่ายเวทมนต์ใส่ให้ทุกคนหลงรักสีส้มหัวปักหัวปั๊มกันเลยทีเดียวค่ะ
และสุดท้ายและไม่ท้ายสุดนะครับ จากเทศกาลคาร์นิวัลจากเมืองอิตาลีเมืองสปาเกตตี้และพิซซ่าครับ เทศกาลนี้พวกเราจะใส่หน้ากาก เพื่อที่เราจะไม่ดูคนแต่ภายนอกแต่ดูกันที่จิตใจนะครับ ตามมาด้วยต้นคริสต์มาสครับ ในเทศกาลคริสต์มาสนี้เราจะจัดขึ้นทุกวันที่ ยี่สิบห้า ของธันวาทุกปีครับ และสุดท้ายตัวตลกสีเขียวครับ Green Joker นั่นเองครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ พวกเราชาวสีแสด
โยธกาปิตาพร
ขอฝากคำคมปิดท้ายไว้ณที่นี้นะครับ ถึงพี่จะไม่แซ่บเท่าอีกกี้ แต่เรื่องกีฬาทีมพี่ยืนหนึ่งครับ ขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บ
ต่อไปนะคะจะเป็นคณะสี่ปริชาติค่ะ ปีนี้นะคะมาในธีมแอฟริกาค่ะนำมาโดยผู้ถือป้ายนะคะ
อ่า
นางสาวเกษราอินทชิตค่ะน้องชมพู่นั่นเองค่ะ และตามมาติดๆเลยนะคะ ผู้ถือธงสีค่ะ นางสาวสุพิญญาปุริสาพี่หนูน้อยของเราเองนะคะแหมมาเป็นมัมมี่เลยนะคะเนี่ย
ต่อมานะคะป้ายแอฟริกาผู้ถือป้ายได้แก่นางสาวณัฐการงามเจริญ
สี สีสีแสดขยับขวาเลยครับเว้นไว้ให้
น้องพันธ์นะคะและนายสิทธินนท์ขาวคล้องหรือพี่ต้นนั่นเองค่ะต่อมาเป็นผู้นำเชียร์นะคะ
เดี๋ยวปาริชาติก็จะเข้า ครูครูอ๋องครับครูอ๋องครับ
คณะคณะสีปริชาติเลิศมากเลย
เดี๋ยวให้สีแสดขยับไปฝั่งโน้นเลย
โอ้เลิศ
เออสวยทุก
ครับสีแดง
มากเลยนะคะ
คนเลยนะคะพี่เก๋
ก็จะเข้าแทนครับ
โอ้ใช่เลยค่ะไปนะ
โอเค
อ่าต่อไปก็จะเป็น
เออแต่เป็นเออชนเผ่าของทวีปแอฟริกาไงคะพี่กุ๊กไก่บุกป่าฝ่าดงว่ายน้ำข้ามทวีปมาเลย
เล่นโชว์หน่อยเล่นโชว์หน่อย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นพีระมิดนะคะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นนักกีฬาส่งตรงมาจากประเทศคองรานวิทยาเองนะคะ และตามด้วยเอ่อวัฒนธรรมเกี่ยวกับการแบกศพของประเทศกานานะคะ
จัดขึ้นเพื่อไม่ให้เป็นการเศร้าจนเกินไปนะคะพิธีนี้ต่อไปเป็นคณะกองเชียร์ของสี่ปาริชาตินะคะ
คนคนเชิญธงไปประจำจุดเลยนะครับมาแล้วประจำจุดเลย
ที่น้องถืออยู่นะคะจะเป็นธงชาติในทวีปแอฟริกานะคะมีทั้งหมดห้าสิบสี่ประเทศนะคะเช่นประเทศกาหน้ากาบองแกมเบียนะคะทวีปแอฟริกาเป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของโลกนะคะรองจากทวีปเอเชียทั้งในแง่ของขนาดพื้นที่และจำนวนประชากรค่ะ
และปิดท้ายมาด้วยขบวนต่อต้านยาเสพติดนะคะแอฟริกาก็มีต่อต้านเหมือนกันเด้อพี่กุ๊กไก่เอ้ยไม่สายเขียวนะ
นึกว่าจะสายเขียวอย่างเดียวนะคะพี่เกดมีเหมือนกันเหรอเนี่ย
โอ้ไม่เลยไม่เลยแอฟริกกาเราก็มีการต่อต้านขบวนยาเสพติดเหมือนกันนะคะ
อ่ะ โอ้โห เสียงดังมาแต่ไกลเลยพี่สตาฟ
โอ้โหแรงฤทธิ์มาแต่ไกลเลยพี่กุ๊กไก่
ค่ะถ้างั้นสีปริชาติขอส่งไม้ต่อให้อินทนินค่ะ
โอ้โห ต่อไปนะคะ สีม่วงอินทนินของเรานะคะ เปิดมาด้วยพี่ประธานสีพี่สมุทรผู้ถือป้ายสีม่วงนะคะ โอ้โหสวยมากเลยค่ะ
โอ้ยสวยมากใครอะเนี่ยจำหน้าไม่ได้เลยลูก
ต่อไปนะคะ พี่พิชมนรัตน์นะคะ ผู้ถือป้ายอินทนินนะคะ แล้วก็พี่ พี่ปิยกูลนะคะ ผู้ถือป้ายธงสีผู้ถือธงสีนะคะ พี่พัทธิรานะคะ พี่ทิติมานะคะ ผู้ถือพุ่ม ผู้ถือพานพุ่มนะคะ
กูเป็นตะกร้อมืออาชีพ
ต่อไปนะคะเป็น
โอ้โห
ผู้นำเชียร์นะคะ โอ้โห leader ของเรานี่สวยจริงๆเลยนะคะพี่จิ๊บต่อไปเป็นอะไรคะเนี่ย
ต่อไปนะคะ เป็นธีมขบวนของสีอินทนินของเรานะคะ
เฮ้ยคนนี้หล่อคนนี้หล่อกว่าเอง
จะเป็น
คนนี้หล่อคนนี้หล่อ
ความผสมผสานของแต่ละประเทศในทวีปเอเชียค่ะพี่จีจี้
โอ้โหทวีปเอเชียของเรานะคะ เป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเลยค่ะ มีประชากรมากที่สุด พื้นที่ส่วนมากนะคะ อยู่ในซีกโลกเหนือและซีกโลกตะวันออกนะคะ โดยรอบที่ประเทศที่มีอิทธิพลทั้งหมดกี่ประเทศนะคะพี่จิ๊บ
เก้าประเทศค่ะพี่จีจี้
แล้วมีอะไรบ้างคะเนี่ย
ได้แก่ประเทศจีน เกาหลี ญี่ปุ่น อินเดีย อินโดนีเซีย ตุรกี อิหร่าน อิสราเอล และซาอุดิอาระเบียค่ะพี่จีจี้
แล้วอะไรสีแดงคะน่ะตรงนั้นน่ะ
นั่นคือโคมไฟของประเทศจีนค่ะ เพื่อสื่อถึงการให้แสงสว่างของมนุษย์ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วปลาคาร์ฟตรงนั้นรู้ค่ะ พี่รู้พี่รู้อ่าธงปลาคาร์ฟตรงนั้นสื่อถึงความกล้าหาญและความแข็งแรงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่จีจี้
โอ้ต่อไปก็จะเป็นธงสีทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ประเทศในทวีปเอเชียใช่ไหมคะ โอ้โห อินทนินของเรานี่ดีจริงๆนะคะ เลิศมากสวยที่สุด ขอส่งไม้ต่อให้กับคณะสีจามจุรีค่ะ
คนเชิญธงนะครับประจำจุดเลยนะครับ ฝ่ายคบเพลิง
มาแล้วนะครับคณะสีจามจุรีนำขบวนโดยนายจักริดเจนตั้งหรือพี่กวินการใจของเรา มาในธีมทวีปออสเตรเลียนะครับ ในคอนเซ็ปต์ชุดนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากนก black swan นกพื้นเมืองของชาวออสเตรเลียนะครับ ถ้ามองดีๆก็อาจจะคล้ายนกเค้าแมวบ้านเราเหมือนกันนะครับเนี่ย ในส่วนถัดมาจะเป็นป้ายจามจุรีนะครับถือโดยนางสาวอรวรรณผาวงสายหรือพี่ต้นหลิวขวัญใจความงามของหลายๆคน และนายพัทรพลราชมีชัยน้องพัชสุดหล่อของสาวๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็นคนถือธงจามจุรีพี่คิมหันหรือนายณัฐพลตระทองนะครับ สีชมพูของเรา ต่อมานะครับก็จะเป็นกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์ป้ายและผู้นำเชียร์ของเรานั่นเองมาพร้อมกับ lead ขาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ตามมาติดๆเป็นป้ายทวีปออสเตรเลีย พี่กุ๊กพี่หน่องดูแล้วอินสวยรอบเหมือนในนิยายเลยนะครับเนี่ยในส่วนของขบวนมีธงสิบสี่ประเทศต่างๆนะครับเอ่อขอไม่บอกชื่อนะครับ ถ้าบอกมันจะนานเกินไปนะครับมันชื่อเปิดใน Google นะครับ ต่อมาก็จะเป็นธิดาช้างดาวเฮ้ยไม่ใช่นะครับ เป็น Miss Universe สองพันสี่ และ Miss Grand International สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นนางงามชาวออสเตรเลีย ที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับชาวออสซี่นะครับ ตามมาก็เป็นด้วยม็อบตุ้งติ้ง เป็นการสนับสนุน แอล จี บี ที พลัสของชาวซิดนีย์ถือได้ว่าเป็นประเพณีของชาวออสเตรเลียเลยนะครับ ต่อมาเป็นจิงโจ้ที่จริงใจนะครับ
เฮ้ย
พี่กวินกับพี่หลิวประธานสีบินไปเชียงใหม่เพื่อมานำจิงโจ้ตัวนี้มาครับต่อมาก็จะเป็นชนเผ่า
กูก็จริงจัง กูจริงจังมากเลย
อบอริจินเป็นชนเผ่า ห้าพัน ปี เป็นชนเผ่าที่ เป็นประจำของทวีปออสเตรเลียนะครับสำหรับสาวๆที่จะมาจีบก็ คิดดีๆหน่อยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นขบวนต่อต้านยาเสพติด
เขาไหวไหม
ในป้ายเขียนว่าอะไรนะครับ คณะสีจามจุรีไม่เอายาเสพติดนะครับ
เฮ้ยเอดีเอดี ไหนวะก่อน เอดีไอใหม่อ่ะ
ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับสี่คณะสี
เฮ้ย เอดีอินโพสเตอร์
คณะสีจามจุรีขอขอบคุณครับ
เฮ้ย เฮ้ยไอบี ไอบี กูทายว่า เอาเฮ้ย โอ้ มันจบแล้วอันนากิน ปิดกล้อง ต่อต่อปิดกล้อง
ขออนุญาตเช็คความพร้อมนะครับคนเชิญธงไปพร้อมยังครับคนเชิญธงเช็คให้ครูด้วยนะครับว่าครบหรือยัง
ถ้าใจอยู่แล้วเขาไม่ทำ
ครบหรือยังครับ ฝ่ายคบเพลิงพร้อมยัง คบเพลิงคบเพลิงพร้อมแล้วนะครับโอเคครับ ตอนนี้ขบวนนักกีฬานะครับก็กำลังเข้าสู่สนามสีสุดท้ายเป็นสีอะไรครับครูซาร่าครับ สุดท้ายเลยวันนี้เรามีสีอะไรบ้างครูซาร่ารายงานหน่อยม
สำหรับวันนี้นะครับมีสีแสดนะครับสี
ีสีอะไรบ้างครับ สีส้มยาทกาสีขั้นพื้นฐานนะครับแล้วก็ท่านรองนายกนะครับแล้วก็ท่านอีกหลายๆท่านท่านผู้มีเกียรตินะครับท่านรองมังกรแสนคุณนะครับท่าน
ส้ม กา
ให้เกียรติมาร่วมพิธีในวันนี้นะครับอีกสักครู่นะครับตอนนี้รอจามจุรีสีสุดท้ายนะครับเราเดินมาจากตลาดนัดเป็นไงครูซาร่าเหนื่อยไหม
ก็วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะครับ
ค่อนข้างดีปกติฝนตกนะ
ไม่ไม่ทำให้เหนื่อยมากนะครับ
ครับ
เพราะว่าเมื่อวานก็ฝนตกนะครับวันนี้ก็อากาศค่อนข้างแจ่มใสนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีฟ้าเปิดให้เรา
ใช่ครับ
ปกติ สองสาม วันนี้ฝนแรงเลยเนาะ
ต้อนรับ
สังเกตจากสนามนะครับ ขออนุญาตซักซ้อมในช่วงพิธีการเปิดนะครับทางโน้นเรียบร้อยแล้วนะครับฝ่ายคบเพลิงก็เรียบร้อยนะครับอีกสักครู่ก็จะขออนุญาตเข้าสู่พิธีเปิดนะครับขออนุญาต นำเรียนกำหนดการคร่าวๆให้ท่านได้ได้ทราบนะครับหลังจากที่ขบวนนักกีฬาเข้าสู่สนามเรียบร้อยนะครับก็จะเข้าสู่พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในคลองลานวิทยาเกมครั้งที่ สี่สิบสาม ประจำปี การศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับลำดับแรกนะครับก็จะเรียนเชิญนะครับฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับด้านหน้าท่านประธานนะครับกล่าว โอเคทุกอย่างพร้อมไหมครับพร้อมแล้วนะช่วงนี้ขออนุญาตเข้าสู่